สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นราชินีถือเหรียญเลย ราชินีถือเหรียญนะครับแปลว่าตัวคุณเองอาจจะคบอาจจะดิวอาจจะดูอยู่กับคนธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรได้เช่นกันนะครับก็เป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยเนาะเราอาจจะมีความรู้สึกที่มี mindset การคิดการทำการตัดสินใจอะไรค่อนข้างดูนิ่งดูเงียบดูมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนแบบสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึก control ทุกสิ่งทุกอย่างได้โอเคขึ้นดูดีขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูมีเสน่ห์นะครับกับในเรื่องของการคิดการทำเนี่ยและมักจะดูเหมือนกับไว้ตัวนิดนึงอะนะครับแล้วค่อนข้างดูนิ่งดูเงียบดู control อะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบอิสระในการคิดการทำและการตัดสินใจได้ดีขึ้นได้ด้วยเพราะราชินีถือเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองหรือมีความรู้สึกที่ไม่ได้เอ็นเอียงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปจึงทำให้ทุกอย่างนั้นดูเหมือนกับราบเรียบราบรื่นมากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกและยังมีความตั้งใจในเรื่องของการที่อยากจะพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์และอดทนรอคอยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยทีเดียวนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับยังมีราชินีถือถ้วยปรากฏขึ้นมาแสดงว่าความรู้สึกความหวังการเติมเต็มสิ่งต่างๆเรามีโอกาสที่จะมีความรู้สึกดีๆการเปิดรับการเปิดกว้างการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นยังมีความรู้สึกที่เราแบบมีเหมือนกับเราจะอาจจะแบบมีความรู้สึกอ่อนโยนมากขึ้นในช่วงเดือนนี้เหมือนคำว่าอ่อนโยนเพราะว่าเราอาจจะดูใส่ใจดู take care กับเขาดีขึ้นมีความรู้สึกเหมือนกับสร้างความประทับใจความรู้สึกอะไรให้กับตัวของเขาดีจนทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณมี passion ในการดึงดูดใจกับเขาดีมากราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือถ้วยปรากฏพร้อมกันเนี่ยแปลว่าตัวเราเองเนี่ยมีทั้งความหนักแน่นความมั่นคงความเป็นอิสระแล้วก็ความที่มีจิตใจที่มีความมั่นคงอยู่ในตัวยังมีความรักความสุขที่มันมีการแบบเหมือนเราแบบมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเขาเองหรือเรา เหมือนอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับ take care ใส่ใจดูแลกับเขาได้ดีขึ้น มันทำให้คุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจของเขามากขึ้นนะครับ มีแนวโน้มของการที่เรานั้นได้รับสิ่งดีๆ คือมีไพ่ The Lover มา The Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวคุณเองมีเสน่ห์มี passion ที่ดึงดูดเขาได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะ Lover เนี่ยมันคือดะมันหมายถึงไพ่คู่รักนะเนาะ มันหมายถึงไพ่ของการที่เขานั้นคิดว่าตัวเรานะมีเสน่ห์ดึงดูดใจ แล้วก็มีความรู้สึกที่มี passion นะครับ นี่ไพ่ใบนี้คือแปดไม้ passion ที่พุ่งทะยานเลยนะ ทั้งตัวเราทั้งตัวเขาเนี่ยมี passion ที่ดีต่อกัน แปดไม้เนี่ยมันเป็น passion ที่เหมือนกับว่า พอมันเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะดูเหมือนกับค่อนข้างเร็วจนยับยั้งตัวเองไม่ค่อยได้อะมันเหมือนกับว่าเราค่อนข้างดูแบบมีความรู้สึกที่ทำให้เขาแบบ อินไปกับความรู้สึกของคุณได้ดีมากๆเลย ทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าหาเรามากขึ้น อยากจะแบบเหมือนเอ่อมาดูแลเอาใจใส่กับเราดีขึ้นก็ได้ มีไพ่หกถ้วย หกถ้วยเนี่ยนะครับ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะเติมเต็มไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้น และยังมีโอกาสที่เรานั้นยังมีเสน่ห์ดึงดูดที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาเรา ราชินีถือถ้วยคือผู้ที่มีความรู้สึกที่มีการเปิดรับเปิดกว้าง แต่เราต้องพยายามอ่อนหวานอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน ดูแลใส่ใจ take care ดีนะครับ แล้วเขาจะเข้าหาเรามากขึ้น หรือสามารถที่จะแบบ เอ่อเห็นความสำคัญ หรืออาจจะให้ความสำคัญกับเราดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามีความรู้สึกที่แบบเหมือนเปิดใจยอมรับและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ราชินีถือถ้วยนะครับ ยังไงเขาก็อาจจะไม่ปล่อยเราไปหรอก เหมือนเขาอาจจะมีการกลับมาหาเราแบบปุบปับฉับพลันนะครับ มาแบบกระทันหันได้สำหรับใครที่อาจจะเคยมีประเด็น เคยมีปัญหา เคยมีอะไรที่มันเป็นแบบ toxic relationship ในอดีตที่ผ่านมา อะไรที่มันดูไม่ชัดเจน หรืออะไรที่มันเป็นตัวเลือก อะไรที่มันเป็นความที่แบบ ไม่ไม่เสถียรพอในอดีตอะนะครับ เหมือนเขาจะค่อนข้างแบบแพ้ทางคุณ แล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบอยู่ๆก็มี passion กับเรา อยู่ๆเขาก็แบบเอ็นเอียงมาทางเรา อยู่ๆเขาก็อยากจะมีเราแบบนี้ และเขาก็ไม่น่าจะปล่อยเราไปไง เขาก็เลยอยากจะมาเติมเต็มความรู้สึกที่ดีกับเรามากขึ้นก็ได้นะครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกบ้าง แต่ความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เอ่อ เขาอาจจะดูควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ แต่มันไม่ได้เป็นทางแย่นะครับ มันเป็นการควบคุมในลักษณะที่ว่าเหมือนเขาแพ้ทางเรา มันเหมือนเขามีแรง passion กับเราเยอะมากๆ ทำให้เขาแบบยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ มันเลยทำให้เขาแบบค่อนข้างดูมาแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนมาตกหลุมรักเรามาแบบเข้าหาเราอาจจะตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้มีแรงดึงดูดนะครับมหาศาลที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะมีเรา The Lover ขึ้นมาทำให้เขากับเรานั้นติดกันเป็นเหมือนปาท่องโก๋อ่ะเออประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจสำหรับใครที่อาจจะดูห่างๆหรือเคยมีปัญหาในอดีตหรือเคยมีความรักที่อาจจะดูกักกักดูแบบเอ๊ะเอ๊ะว่าตกลงจะยังไงจะยังแบบมาทางเราไหมหรือจะไปยังไงมันมีข้อฉงนสงสัยในอดีตเนาะมันน่าจะค่อยๆเริ่มชัดเจนขึ้นมาเนาะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าชาวราศี มังกรก็อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจแล้วกันนะครับให้เราดูสถานการณ์ก่อนค่อยๆประเมินไปคิงถือดาบแปลว่าจริงๆยังไงเราก็ยังมีโอกาสที่ยังจะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพียงแต่เราก็ต้องใช้ในเรื่องของความคิดสติการตัดสินใจเนี่ยโดยการที่เราอาจจะต้องแบบพยายามไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับเนาะไม่งั้นก็อาจจะมามีความทุกข์ใจในเรื่องของความคิดกับการตี mindset กันอีกนะดังนั้นก็ค่อยๆปรับและดูกันในสถานการณ์ที่อาจจะต้องแบบมองในระยะ long term สักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะบางทีเหมือนกับเขาจะเอ็นเอียงมาทางเรานี่เราก็เริ่มรู้สึกแบบจะให้เขากลับมาไวๆอยากจะให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้บางทีมันอาจจะเกิดความกดดันได้ก็อย่าพึ่งนะครับให้ค่อยๆดูแล้วก็เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างไปทีละเล็กทีละน้อยผลที่คุณจะได้นะในอนาคตข้างหน้ามันคือความสำเร็จที่ดีอยู่แล้วนะครับหรือใครที่เคยมีปัญหาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขากับเราจะปรับและลองเคลียร์ใจกันดูก่อนว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันได้ไหมถ้าเขาเป็นคู่เรายังไงเขาก็ต้องเคลียร์ได้แต่ถ้าเขามันเคลียร์กันไม่ลงจริงๆหรือมันปรับกันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็อาจจะบอกเลยว่าน่าจะไม่ใช่คู่ของเรานะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าคู่ของเราจะต้องเห็นพ้องต้องกันกับเราหรืออาจจะต้องแบบดูแลใส่ใจกับเราดีขึ้นหรือมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกหรือเขาอาจจะต้องมีแรงกระตือรือร้นกับตัวเราที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันไพ่ยังขึ้นไพ่หกเหรียญด้วยหกเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าเขานะครับอาจจะแบบเหมือนมี passion กับเราและยังใส่ใจดูแลกับเราดีด้วยนะครับหรืออาจจะแบบมองเห็นเราดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยทำอะไรที่มันมีความประทับใจเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันจะทำให้เขามีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่อยากอยู่ห่างกับเราเลยอ่ะอยากติดอยากติดกับเราเป็นปาท่องโก๋เลยสังเกตดูหน้าไพ่ที่เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยกำลังแบบสบกันอยู่ กอดกันอยู่ยังไม่อยากจะแบบไปไหนจากกันเลยอะไรประมาณนี้แล้วยังมีไพ่ The Emperor มาด้วย The Emperor เนี่ยคือในตามตำนานไพ่เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรักจริงแล้วก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของสภาวะจิตใจที่ไม่โลเลไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆถ้าเขาได้ ผูกติดกับเราแล้วเนี่ยนะครับแล้วหลงเสน่ห์กับเราแล้วโดยที่เราไม่ต้องไปทำเสน่ห์อะไรเลยนะครับคุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดได้เพียงแต่เราต้องมั่นคงหนักแน่นในตัวเองและมองโลกในแง่ดีและเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาได้ดีขึ้นแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังได้แบบอย่างที่คุณต้องการมีโอกาสที่จะมีความ successful กับในเรื่องของความสำเร็จบางคนมีโอกาสได้ commitment ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ